คงเดาไม่ยากว่านี่คือเมนูอะไร
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรเร่งด่วน
ซอสฝาเขียว สาม ช้อนโต๊ะ ซอสหอย สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่ง ซอสพริก สอง น้ำส้มสายชู สอง น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง น้ำเปล่ากะเอาเด้อ ตามด้วยพริกผงความเผ็ดตามชอบจ้า โคเลโคเลให้เข้ากันเอาแค่เดือด ได้ที่แล้วเทใส่ภาชนะลวกเส้นเล็ก ตามด้วยน้ำมันกระเทียม ฮอทดอกแดงผักลวก เพิ่มฮอทดอกชีสลงไปอีก ย่านบ่อิ่ม เพี้ย มันจะแซ่บบ่ โคเลโคเลส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นกะมมใส่ปากเลยจ้า
What is your own? Mommy, hey, on me. Mommy.